ผี stalker หนีเมียไปเตาะแม่ม่ายยานทิพย์ที่ลูกสาวโดนหลอกไปขายวิญญาณ เรื่องวุ่นวายภาคต่อของ Beetlejuice ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ใน สามสิบหก ปีต่อมา ที่ตัวของไลเดียดีสจากวัยรุ่นโกธิกกลายเป็นแม่ม่ายลูกไม่รักแถมโดนมรสุมชีวิตตั้งแต่พ่อตาตายแม่ยายโดนหลอก ผู้จัดการมาขอแต่งงานเอาเงิน และลูกสาวยังโดนหิ้วไปขายวิญญาณกับผู้ชายอีก ตัวไลเดียเลยต้องโทรหาพี่จูส stalker ส่วนตัวเพื่อช่วยเคลียร์ปัญหาให้ ว่ากันตรงๆเลยก็คือเป็นเรื่องที่ให้ความ enjoy แบบสุดๆ ในยุคที่หนังหลาย ๆ เรื่อง มองแต่การจะสร้าง Cinematic Universe เพื่อปั๊มเงิน Beetlejuice มอบความสนุกแบบครบรสโดยไม่เสียอะไรนอกจากค่าตั๋ว ถึงตัวมันเองจะเป็นภาคต่อของหนังเมื่อ สามสิบหก ปีก็เหอะ ตัวเรื่องมีกลิ่นไอของความเป็นหนังยุค แปดสิบ ลอยเต็มทั้งโรง ตั้งแต่ฉากเปิดที่ใช้การถ่ายวิวทิวทัศน์พร้อมกับเห็นเครดิตของตัวแสดงแบบหนังยุค แปดสิบ เพลงประกอบแบบยุค แปดสิบ Special Effect แบบยุค แปดสิบ Set Design ก็แบบยุค แปดสิบ เครดิตก็แบบยุค แปดสิบ คือทั้งเรื่องอ่ะคือเหมือนหนังยุค แปดสิบ พาเข้ามาทั้งเรื่องเลย แต่ใช้แค่นักแสดงยุคปัจจุบัน และให้ภาพที่มันดูชัดขึ้นแบบยุคปัจจุบันแค่นั้น โดยหนังในช่วงแรกอ่ะจะเล่าให้เห็นว่าไลเดียโดนมรสุมชีวิตอะไรบ้าง แล้วทำให้เราเข้าใจว่าทำไมอีลูกถึงเหม็นขี้หน้าตัวไลเดีย รวมถึงมีการปูเนื้อเรื่องของตัวละครคนอื่นๆไว้ในช่วงแรกด้วย พอไปถึงครึ่งหลังแล้วอ่ะจะได้จัดใส่นัวแบบเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลกับเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้น ซึ่งพอมันเข้าถึงครึ่งหลังจริง มันก็มีการนัวแบบจัดเต็มจริง ๆ แบบมีคนนู้นตามคนนี้คนนี้ไปตามคนนู้นนัวแบบมั่วสุดๆไปเลยแต่ถึงมันจะนัวขนาดไหนนะ มันก็ถือว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันยังไม่งงเพราะช่วงแรกอ่ะมีการเตรียมตัวเราไว้อย่างดิบดีแล้ว แล้วถึงแม้ช่วงที่สองจะใช้เวลาไม่เยอะมากถ้าเทียบกับช่วงแรกแต่ก็ถือว่าพอเข้าใจได้เพราะช่วงที่สองเนี่ยเป็นการบุกเข้าไปในโลกวิญญาณ ซึ่งโลกวิญญาณเนี่ยคงไม่ใช่ที่ที่คนที่มีชีวิตอยู่อยากจะอยู่เท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นการที่เวลาน้อยกว่าช่วงแรกถือว่าพอเข้าใจได้ ส่วนช่วงท้ายก็เป็นการสรุปซึ่งก็ถือว่าสรุปได้ดีมีการจบแบบปลายเปิดเล็กๆเปิดช่องให้สำหรับการปั๊มเงินในการทำภาคต่อเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ตัวนักแสดงก็ถือว่าเล่นได้ดีหมดทุกคนวิโนนาไรเดอร์ที่เล่นเป็นไลเดียดีสกับ jennaortega ที่เล่นเป็นลูกสาวของไลเดียดีสคือแก่นหลักของเรื่องเลย ความสัมพันธ์ของสองแม่ลูกคือเครื่องขับเคลื่อนของหนังทั้งเรื่อง michaelkeaton ที่เล่นเป็น Beetlejuice เนี่ยก็โปะหน้าจนแทบจะจำไม่ได้เลยตั้งแต่ภาคก่อนแล้วก็มาภาคนี้ อาจจะดูไม่ได้โผล่ออกมาเยอะเท่าไหร่แต่โผล่มาแต่ละครั้งอ่ะก็คือโผล่มาเพื่อก่อเรื่องแล้วก็สร้างเสียงสร้างความปั่นป่วนอะไรต่างๆ มากมาย เพราะฉะนั้นโผล่มาไม่เยอะแต่โผล่มาแบบมี Impact เนี่ยถือว่าดีกว่าโผล่มาเยอะด้วยซ้ำที่สำคัญคือตัวของโมนิก้าเบลูชีและตัวของวิลเลมดาโฟคือรู้เลยว่าสองคนนี้มาเพื่อสนุกกับการทำงาน ตัวโมนิก้าเนี่ยเล่นเป็นเมียของ Beetlejuice ที่มีความแบบยันเดเระเพราะนับถือในลัทธิสูตรวิญญาณ ทางด้านของตัววิลเลมดาโฟเนี่ยเล่นเป็นนักแสดงที่เล่นเป็นตำรวจอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆกับ Dude ใน Tropic Thunder ที่ตัวโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยเล่นเป็นนักแสดงผมทองที่เล่นเป็นคนดำในเรื่องที่เล่นเป็นทหารเวียดนามอีกทีหนึ่งจากที่พูดมาของสองตัวละครนี้และการแสดงที่เล่นแบบเอาให้เวอร์ของตัวละครที่แสดงของสองตัวนี้ทำให้รู้เลยว่าสองคนนี้มาเพื่อเล่นสนุกและได้เงินกลับไปด้วย นักแสดงคนอื่นๆก็ถือว่าเล่นได้ดี และอย่างที่เห็นจากชื่อนักแสดงหลายๆคนน่ะส่วนใหญ่จะมาจากนักแสดงในภาคแรก แต่ก็มีนักแสดงหลายๆคนที่ไม่ได้มาอย่างเช่นนักแสดงสองคนที่เล่นเป็นคู่ผัวเมียที่เป็นผีในภาคแรก โดยมีเหตุผลที่ให้ประมาณว่าก็ผีมันคงจะไม่ได้แก่ขึ้น เพราะฉะนั้นนักแสดงที่มีอายุมากขึ้นแล้ว มันก็คงยากที่จะทำให้มันดูสมจริงขนาดนั้น ในขณะที่นักแสดงบางคนก็มาไม่ได้แบบจริง ๆ เลย เพราะว่าเขาตายไปแล้ว สรุปคือเป็นหนังที่ enjoy แบบมากๆ และได้ข้อคิดที่สำคัญ มากๆเลยก็คืออย่าทำสัญญาแลกวิญญาณกับผู้ชายให้กลายเป็นคน